ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ อ้ายชาย เอื้อยหญิง คู่ผู้คนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ห่างหายไปดนอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันมานี่เป็นเดือนละ จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง บ่อยากเว้าเลย มื้อนี้มีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งข้าวเขียว ข้าวเขียวงาม กำลังกลมจ้ะนี่ มันยาก จักสิว่ายากว่าง่ายพี่น้อง ยากนำคนป่วย ผู้ป่วยติดเตียงจ้ะ คุณแม่นะจ้ะ หมดกำลังใจสิต่อสู้แล้วล่ะพี่น้อง เฝ้าแต่คนป่วยหลาย บ่มีเวลามาถ่ายคลิป คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่านั่นล่ะจ้ะ ฮู้ว่าดนอีหลี ย่างไปไสก็บ่ได้ ผู้ป่วยผัดผู้ป่วยติดเตียงบาดนี้ นี่ปีกตัวมาได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง จักหน่อยนี่ก็เอิ้นหาอีกดอก เบิ่งข้าวเขียวงามพี่น้อง ข้าวกำลังสิกลมเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกำลังตั้งท้อง ข้าวงามๆ พี่น้อง มีแต่กอใหญ่ๆ เลยนี่ เพิ่นตั้งท้องแล้ว เพิ่นเริ่มแล้ว มีแต่กอใหญ่ เพิ่นท้องเพิ่นกำลังท้องสาวเนาะจ้ะเนาะ กำลังท้องสาว เพิ่นกำลังสิสัดถอก อีกบ่โดนก็ได้กินข้าวใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องอาจสิว่า โอ้ย ไปไสเนาะ คือบ่เห็นหน้าเห็นตา คือบ่เห็นถ่ายคลิปลงให้เบิ่ง บอกตามตรงจ้ะ เฝ้าคนป่วย คนป่วย ผู้ป่วยติดเตียง ได้สู้กันเอา ย่อกันป้อนข้าว นั่งเฝ้ากันหายกว่าอีหยังเอาโลดพี่น้องเอ้ย แนมไปทางใดก็มีแต่ข้าวเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเขียวชอุ่ม โอ้ย นับว่าดนแฮงอีหลีพี่น้อง คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะจ๊ะ บ่หลงบ่ลืมดอก บอกเลยว่าบ่มีเวลาจ้ะ ทางพี้ก็งามๆ เลยพี่น้อง ข้าวเขียวงามแฮง มันมีน้ำแน่เด้พี่น้อง น้ำแช่ ลงเลิกบ่ได้ดอกนี่ เพียงเอิกเด้อพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง ข้าวเขียว คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง อ้ายชายเอื้อยหญิงคู่ผู้คนล่ะค่ะ เอาคลิปสั้นๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยกันทุกคนนะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ